ก็เรียนว่าการที่เราไปถ่ายภาพ และไปติดบุคคลอื่นเข้ามาในภาพเนี่ย ซึ่งเราไม่ได้รู้จักนะฮะเป็นติดโดยบังเอิญเนี่ยอันนี้ไม่มีความผิดนะครับแม้ว่าเราจะภาพนั้นไปโพสต์ไปใช้ในเรื่องส่วนตัวเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปทำให้เขาเสียหายไม่ได้ไป ตั้งใจไปทำให้เขาเกิดความเสื่อมเสียเนี่ยมันไม่ไม่มีความผิดนะครับอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมีผลบังคับใช้นะครับข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทุกคนก็จะมีการคุ้มครองตามกฎหมายนะครับข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรครับคือชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รสนิยมข้อมูลส่วนตัวต่างๆที่ท่านไปให้ไว้กับร้านค้า หรือกิจการต่างๆที่ท่านไปทำธุรกรรมติดต่อด้วยนะครับที่อาจจะเป็นบริษัทประกันชีวิตประกันภัยธนาคารร้านเสริมสวยคลินิก หรือการซื้อขายของต่างๆออนไลน์ที่จะมีการให้ข้อมูลไว้กับร้านค้านะครับข้อมูลเหล่านี้ ธุรกิจหรือร้านค้าต้องเก็บให้ดีนะครับไม่ให้มีการรั่วไหลและไม่นำไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบ นะครับเพราะข้อมูลส่วนบุคคล เป็นสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะไม่ยินยอมให้เขานำข้อมูลไปใช้ หรือท่านจะยินยอมให้เขาไปใช้ก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่าการให้ consent นะครับ และที่สำคัญครับการนำข้อมูลไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและทำให้เจ้าของข้อมูลมีความเสียหายมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับ ที่มีข้อกังวลอยู่นะครับเกี่ยวกับ PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็คือการถ่ายภาพนะครับก็เรียนว่าการที่เราไปถ่ายภาพ และไปติดบุคคลอื่นเข้ามาในภาพเนี่ย ซึ่งเราไม่ได้รู้จักนะฮะเป็นติดโดยบังเอิญเนี่ยอันนี้ไม่มีความผิดนะครับแม้ว่าเราจะภาพนั้นไปโพสต์ไปใช้ในเรื่องส่วนตัวเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปทำให้เขาเสียหายไม่ได้ไปตั้งใจไปทำให้เขาเกิดความเสื่อมเสียเนี่ยมันไม่ไม่มีความผิดนะครับอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ รวมถึงเรื่องกล้องวงจรปิด ที่เราติดไว้ที่บ้านแล้วเกิดไปติดภาพของคนต่างๆที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย ก็ถ้าเราไม่ได้ไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบนะครับเป็นข้อมูลที่เราเก็บไว้เพื่อป้องกันอาชญากรรมเนี่ยก็ไม่มีความผิดนะครับ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือเรียกย่อๆว่า PDPA นะครับเป็นกฎหมายที่ คุ้มครองสิทธิของประชาชนนะครับดูแลประชาชนในเรื่องข้อมูลข่าวสารของท่านนะครับไม่ใช่กฎหมายที่ไปมุ่งที่จะเอาผิดหรือลงโทษใครนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนะครับ เพียงแต่ว่าถ้า ข้อมูลของท่านมีการรั่วไหลมีการนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องท่านก็ร้องเรียนติดต่อเข้ามาได้นะ ตามกฎหมายก็สามารถดำเนินคดีเอาผิดจากคนที่เอาข้อมูลไปใช้ได้นะครับก็ทำให้ข้อมูลส่วนตัวของท่านเนี่ยได้รับความคุ้มครองเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกคนแน่นอนครับ